สวัสดีค่ะ เพลินไปในเกาหลีกับป้าใหญ่วันนี้นะคะ พาเดินเที่ยวไชน่าทาวน์อยู่ในเขตการท่องเที่ยวพิเศษของเมืองอินชอนค่ะ อยู่ติดกับหมู่บ้านเทพนิยาย ด้านหน้าตรงข้ามคือเกาะวอนมีโด ที่นายพลแมคอาเธอร์ยกพลขึ้นบก กับฝ่ายสัมพันธมิตร ตอนเกิดสงครามเกาหลีนะคะค่ะ หลังจากที่เราออกมาจากสถานีรถไฟอินชอนนะคะ มองมาฝั่งตรงข้าม ก็จะเห็นหมู่บ้านไชน่าทาวน์หรือว่าชุมชนชาวจีนในเกาหลีนะคะ ซึ่งปักหลักปักฐานนะคะ อยู่มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ กว่าๆนะคะ ตรงนี้ก็คือที่ทำการเทศบาลนะคะ วันนี้ป้าใหญ่จะเริ่มพาทุกท่านชมตั้งแต่ปากซอยฝั่งพิพิธภัณฑ์จาจังเมียนเลยนะคะ เพราะว่าหมู่บ้านหรือว่าชุมชนชาวจีนหรือไชน่าทาวน์นี้นะคะ กว้างมากนะคะ ไม่ได้แคบนะคะ ทุกท่าน แล้วก็มีหลายซอยนะ มีทางเข้าทั้งหมดสามทางนะคะ ตรงนี้เป็นทางเข้าทางทางหลักนะคะ นี่เลยค่ะ เราเดินมาทางฝั่งพิพิธภัณฑ์จาจังเมียนนะคะ เราก็จะเห็นร้านกาแฟ ซุปเปอร์ ร้านขายขนมปังนะคะค่ะ ขอเชิญเดินตามป้าใหญ่มาทางนี้เลยนะคะ ก็จะเห็นสถาปัตยกรรมแบบจีนๆนะ <laughs> ซึ่งชุมชนนี้ก็ตั้งมานานร้อยกว่าปีแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ด้านหลังของป้าใหญ่นะคะ เป็นปากทางเข้าพิพิธภัณฑ์จาจังเมียนค่ะ หรือว่าบะหมี่ผัดซอสถั่วดำนั่นเองนะคะ หรือคนไทยอาจจะเรียกบะหมี่จับกังก็ได้นะคะ เพราะว่าเส้นมันจะเยอะมากนะคะ คือต้องกินอิ่มอะนะคะ สำหรับคนที่ใช้แรงงานนะคะด้านหลังของป้าใหญ่นะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะมีคนขายนะคะ ของหวานอยู่นะคะ เป็นขนมอร่อยนะคะ นี่เลยค่ะ คือบะหมี่จาจังเมียนนะคะ หรือว่าร้านจาจังเมียน ร้านแรกนะคะ เปิดขายในปี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ ได้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์จาจังเมียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านสามารถมาชมได้นะคะ จาจังเมียนนะคะ ก็โด่งดังไปทั่วโลกนะคะ <laughs> หลายท่านก็ชอบทานนะคะบางท่านบอกว่าเหมือนผัดซีอิ๊วบ้านเรานะคะ เพียงแต่ใช้บะหมี่เหลืองมาผัดแทนเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ แต่โดยส่วนตัวป้าใหญ่ก็ชอบทานกับจาจังเมียนอร่อยนะคะ ค่ะ นี่เลยด้านหน้านะคะ ก็เป็นอาหารจีนนะคะ ท่านไหนที่ชื่นชอบอาหารจีนนะคะ มาเที่ยวไชน่าทาวน์เมืองอินชอนนะคะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ อร่อยค่ะ เพราะว่าต้นตำรับอยู่ที่นี่เลยนะคะ เดินออกมาจากพิพิธภัณฑ์นะคะ ท่านจะเห็นนะคะ ร้านอาหารจีนนะคะ <laughs> มากมายเยอะแยะนะคะ เต็มถนนเลยนะคะ ตัวอาคารก็ยังเป็นแบบเก่าอยู่นะคะ สวยงามค่ะ เขาก็อนุรักษ์ไว้นะคะ แต่ที่เยอะมากเลยนะคะ ไปทุกที่เจอทุกที่เลยนะคะ ในไชน่าทาวน์นี้ก็คือ อ่า ร้านขายน้ำอ้อยนะคะ อ้อยนะคะ อ่า เขาเอาเข้ามาจากเวียดนามค่ะ ขายไม่แพงนะคะ แก้วละ สามพัน วอนค่ะ ไปเดี๋ยวเราเดินไปอีกซอยหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งขวามือด้านหน้านะคะ ก็คือ อ่า ถนนหรือว่าซอยกำแพงสามก๊กนะคะ แต่ว่าตอนนี้แดดร้อนมากนะคะ เอาไว้อากาศร่มลมตก เอ้ย มาพูดผิดค่ะ <laughs> ขออภัย แดดร่ม ลมตกสักหน่อยนะ ลมพัดสักหน่อยนะคะ เออ ค่อยไปเดินกันนะคะ ตอนนี้มาชมความงามของไชน่าทาวน์กันก่อนดีกว่านะคะ ซ้ายมือตรงนี้ก็มีร้านนะ หรือว่าสตูดิโอถ่ายภาพนะคะ เป็นทั้งขาวดำ เป็นทั้งภาพสี แล้วก็มีชุดให้เลือกใส่ด้วยนะคะ ร้านขายของที่ระลึกนะคะ ของกินนะคะ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นติ่มซำ หรือว่าขนมปังย่างในโอ่งนะคะ หรือว่าเกี๊ยวย่างในโอ่งก็มีนะคะ มีหลากหลายรสชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นไส้อ่าถั่วแดง ถั่วดำนะคะ อันนี้เป็นเพื่อนชาวตุรกีนะคะ เขาก็มาเปิดร้านหรือว่าเช่าหน้าร้านขายไอศกรีมนะคะ นี่ค่ะ ร้านจาจังเมียน ร้านนี้ชื่อหมาล่าซองนะคะ ก็มีอาหารจีนขายทุกอย่างนะคะ แล้วแต่เราจะสั่งเขาก็เลือกทานได้ตามสบายนะคะค่ะ เดี๋ยวเราเดินชมไปเรื่อยๆนะคะ ด้านหน้าตรงนี้เป็นร้านขายของที่ระลึกนะคะ ขนมนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ขายขนมเหมือนกัน เมื่อก่อนเขาก็จะมีโอ่งนะคะ ย่างเกี๊ยวอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ แต่ตอนนี้เขาปรับปรุงร้านแล้วนะคะ อ้าว ผ่านไปใหญ่ไปนี่นะคะ สาวยาคูนะ <laughs> แม่ ไม่แวะรับป้าใหญ่เลยนะคะ เดินชมมาเรื่อยๆนะคะ ด้านหน้าของป้าใหญ่ตรงนี้นะคะ จะเป็นร้านดังนะคะ ที่มีละครทีวีนะคะ มาถ่ายทำนี่ค่ะ เป็นละครทีวีเย็นนะคะ ช่วงเสาร์อาทิตย์ค่ะ ฉายทางช่องสถานีโทรทัศน์ เค บี เอส นะคะ โด่งดังมาก ด้านหลังป้าใหญ่นะคะ คือบันไดขึ้นศาลเจ้านะคะ ไม่ใช่วัดนะคะ อันนี้เป็นศาลเจ้านะคะ <laughs> ค่ะ นี่ฝั่งตรงข้ามนะคะ นี่เลย ขายของที่ระลึกมาจากประเทศจีนค่ะ เหล้าอะไรทุกอย่างก็มีขายหมดนะคะ ที่เป็นมาจากจีนนะคะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ เสื้อผ้าของกินขนมของใช้นะคะ ที่มาจากจีนนะคะ สามารถซื้อได้ที่นี่เลยนะคะ ด้านหลังก็ไอศกรีมจากตุรกีอีกนะคะ <laughs> เขาก็ได้รับความนิยมนะคะ ไอศกรีมอของ ชาวตุรกีที่ขายในเกาหลีนะคะ เพราะว่า ก็จะมีการละเล่นนะคะ หยอกล้อกับคนซื้อนะคะ กว่าคนซื้อจะได้ไอศกรีมกินก็ยืนรอเป็นสิบนาทีนะคะ ไอศกรีมไม่หล่นจากไม้ที่เขาทำการปั่นไอศกรีมนะคะ ไปก็ไปซื้อที่ไหนก็ยืนรอนานเหมือนกันค่ะ <laughs> กว่าจะได้กินไอศกรีมนะคะ อ่ะเดินมาทางนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านดังอีกร้านหนึ่งนะคะ อ่าที่ ละครเกาหลีมาใช้สถานที่นะคะ เพื่อ เพื่อถ่ายทำละครนะคะ นี่นะคะ ถ่ายสักนิดนึงนะ เป็นที่ระลึกนะคะ <laughs> ว่าเรานะฮะได้มาเดินเที่ยวร้านดังนะคะ อันนี้ก็เป็นขนม สไตล์ไต้หวันนะคะ มองไปด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ กาแฟสักแก้วไหมคะ กาแฟยักษ์นะคะ แก้วเบ้อเร่อเลยนะคะ พันห้าร้อยวอนเท่านั้นเองนะคะ แต่ต้องเป็นอเมริกาโน่นะคะ อย่างอื่นไม่ได้นะ ต้องบวกราคาเข้าไปนะคะ ร้านนี้ค่ะ ร้านอาหารจีนชื่อร้านซินค่ะ เป็นร้านดังนะคะ ที่มีรายการทีวีนะคะ มา ถ่ายทำเพื่อเอาเชฟดังๆนะคะ มาทำการแข่งกันทำอาหารนะคะ ประมาณเชฟกระทะเหล็กบ้านเราเลยค่ะ ด้านหลังป้าใหญ่นะคะ ก็คือเชฟ ลียอนบกนะคะ เป็นเชฟชื่อดังของเกาหลีค่ะ ในอดีตเคยทำงานเป็นเชฟประจำตัวของประธานาธิบดี ไต้หวันด้วยนะคะ ท่านผู้นี้ก็เปิดร้านอาหารจีนได้รับความนิยมมากเลยค่ะ ค่ะนี่อาหารจีนหลากหลายนะคะ ท่านไหนที่ชอบ นะ มาเลยค่ะ นี่มาเที่ยวเกาหลีนะคะ อย่าลืมค่ะ จาจังเหมียนหลากหลายรูปแบบอาหารจีนนะคะ หลากหลาย นะ ป้าใหญ่ก็รู้สึกว่าอาหารจีนที่ไชน่าทาวน์เนี่ยอร่อยนะคะ รสชาติกลมกล่อม หรืออาจจะเป็นเพราะเราเป็นคนชอบทานอาหารแบบนี้ด้วยหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ อยากให้ทุกท่านได้ลองมาชิมด้วยตัวเองค่ะ เชิญค่ะ ตอนนี้ป้าใหญ่เดินมาทางฝั่งของหมู่บ้านเทพนิยายแล้วนะคะ อยากให้ทุกท่านได้เห็นนะคะ ว่า หมู่บ้านไชน่าทาวน์นะ กว้างนะคะ แล้วก็เรามีสถานที่เที่ยวนะคะ น่านั่ง น่าเดินนะคะ มีโอกาสนะคะ วันไหนว่างหรือว่า ได้มาเที่ยวเกาหลีอย่าลืมนะคะ แวะมาเที่ยวไชน่าทาวน์กันค่ะ ทางนี้นะคะคือทางเข้าออกไชน่าทาวน์ฝั่งหมู่บ้านเทพนิยายนะคะ ก็จะเป็น ประตูทางเข้า สวยงามค่ะ มีรูปนะคะ ภาพวาด เดินเข้ามาชมไม่ผิดหวังค่ะ นี่นะคะ ฝั่งหมู่บ้านเทพนิยายนะคะ ทางด้านนี้นะคะ คือทางเข้าออกไชน่าทาวน์นะคะ อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ด้านหลังของป้าใหญ่นะคะ ก็คือบันไดจีนญี่ปุ่น พิพิธภัณฑ์ชุมชนจีนและถนนคนเดินนะคะ อันนี้คืออีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ฝั่ง หมู่บ้านเทพนิยายนะคะ ก็จะมีทางเข้าทั้งหมดสามทางค่ะ นี่เลยค่ะ อินชอนไชน่าทาวน์ค่ะ ถ้าเข้าฝั่งนี้ก็จะมีป้ายอย่างนี้บอกไว้เลยนะคะ แล้วก็มีแผนผังรูปของชุมชนจีน หรือว่าไชน่าทาวน์นะคะ เดินเข้าไปในซอยนี้จะเห็นโรงเรียนนะคะ ฮวาเกียวจุงซันที่โด่งดังและมีชื่อเสียงนะคะ ของไชน่าทาวน์ค่ะ ถนนคนเดินนะคะ หรือว่าถนนประวัติศาสตร์ชุมชนจีนและท่าเรือประวัติศาสตร์เมืองอินชอนนะคะ เดินเข้าไปในซอยนี้ ทั้งสนุกนะคะ ได้ชมความเป็นมาของเมืองอินชอนนะคะ รวมจนถึง อาคารสถาปัตยกรรมแบบสมัยก่อนนะคะ เมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว สวยงามมากเลยค่ะ ถ้ามีโอกาสนะ แวะมาเดินเล่นในซอยนี้กันบ้างนะคะ เพราะซอยนี้ไม่ค่อยมีคนรู้จักนะคะ นอกจากคนพื้นที่เท่านั้นเอง นี่ป้าใหญ่ก็อยากจะแนะนำให้ทุกท่านได้มาเดินเที่ยวนะคะ ตรงนี้คือธนาคารญี่ปุ่นแห่งแรกในเกาหลีนะคะ ตรงนี้คือบันไดนะคะ ที่มีชื่อเสียง จุดท่องเที่ยวที่สำคัญของไชน่าทาวน์ค่ะ เป็นบันไดนะคะ ซึ่งคนพื้นที่เขาเรียกกันนะคะ เขตแดนชองอิลโชแกนะคะ บันไดเขตแดนระหว่างพ่อค้าชาวจีนที่เดินทางมาทำการค้าที่ท่าเรืออินชอนนะคะ ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเก้า นะ หรือว่าปลายศตวรรษที่ สิบเก้า แล้วก็ชาวญี่ปุ่นนะคะ ก็แบ่งนะคะเป็นจีนแล้วก็ญี่ปุ่นนะคะ ดูเอานะคะ ขนาดบันไดยังแบ่งข้างกันนะคะ แต่ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามนะคะ ด้านหน้าของป้าใหญ่นะคะ ก็คือขงจื้อนักปราชญ์ชาวจีนผู้ยิ่งใหญ่ค่ะ ด้านหน้าของทุกท่านตรงนี้คือท่าเรืออินชอนค่ะ ท่าเรือที่ใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศรองจากท่าเรือปูซานค่ะเดินขึ้นมานะคะ จากบันไดจีนญี่ปุ่น ตรงนี้คือทางไปสวนเสรีภาพหรือสวนนายพลแม็กอาเธอร์ และเราจะเห็นสัญลักษณ์มังกรทองของไชน่าทาวน์นะคะ ด้านนี้คือจุดเริ่มต้นเลยนะคะ กำแพงสามก๊กก็จะเป็นตอนๆนะคะ นี่คือตอนที่หนึ่งนะคะ ขงเบ้ง ขงเบ้งดูดาว เออเอ้ย เมื่อดาวตกนะคะ ก็ดูเอานะคะ ท่านไหนใครเป็นใครนะคะ เดาให้ถูกนะคะ <laughs> ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงกว่าแล้วนะคะ หกโมงครึ่งแล้วนะคะ ดูนะคะ พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลยนะ แดดยังร้อนนะ ตะวันเตรียมตกดินแล้วนะคะ โอ้โห สวยงามมากเลยค่ะ ป้าใหญ่ขอพาชมบรรยากาศยามเย็นในไชน่าทาวน์หน่อยนะคะ ตอนนี้ร้อนค่ะ ขอแวะซื้อน้ำอ้อยหวานๆเย็นๆสักแก้วนะคะ นี่ค่ะ สามพัน วอนนะคะ ทุกท่านไม่แพงเลยค่ะ น้ำอ้อยคั้นสดๆนะคะ <laughs> มาค่ะทุกท่านคะ ชมบรรยากาศเย็นๆไปด้วยว่าไชน่าทาวน์นะคะ ช่วงวันเสาร์อาทิตย์เหมือนกันทุกที่เลยนะคะ ทุกท่านแทบไม่มีคนเลยนะคะ เงียบมากปกตินะคะ ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่ โอ้โหไชน่าทาวน์นะ คนเดินเยอะมากเลยค่ะ เอาละค่ะได้แล้ว น้ำอ้อยคั้นสดๆ หวานเย็นชื่นใจนะคะ เดี๋ยวไปไปคิดตังค์ด้านในก่อนนะคะ ตามป้าใหญ่มาเลยนะคะ มาทานด้วยกันค่ะทุกท่านคะ น้ำอ้อยแก้วนี้ใหญ่พอสมควรเลยล่ะ <laughs> จ่ายตังค่าน้ำอ้อยเสร็จนะคะ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่า คุณป้าคุณป้า มาลองชิม เขามีอ่าเกี๊ยวย่างในโอ่งนะคะ ให้ชิมเยอะแยะเลยนะคะป้าใหญ่ก็ไม่ขัดนะคะ เพราะว่าถ้าเขาเรียกเราชิมแสดงว่าเต็มใจใช่ไหมคะ ของฟรีนี่ค่ะป้าใหญ่ก็ชิมเลยค่ะ ชิมครบทุกรสเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จัดไปค่ะ เสียเงินตามระเบียบค่ะ <laughs> เอาไปเป็นของฝากทุกคนที่บ้านนะคะ <laughs> จ่ายเงินค่าขนมเสร็จนะคะ ต้องรีบออกค่ะ ถ้าอยู่นานเดี๋ยวได้เพิ่มอีกหลายกล่องนะคะ <laughs> เชิญค่ะทุกท่านค่ะตามป้าใหญ่มาชมร้านอาหารในยามเย็นที่เราเคยเดินเมื่อตอนกลางวันกันนะคะ สีสันสวยงามนะคะ ยามค่ำคืนค่ะ นี่นะคะแหมเห็นแล้วก็น่าเข้าไปรับประทานนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เดินเล่นกับป้าใหญ่ที่ไชน่าทาวน์วันนี้ พาชม พิพิธภัณฑ์จาจังเมียน ต้นกำเนิด บะหมี่ใส่ ซอสถั่วดำ ของเกาหลีที่โด่งดังไปทั่วโลก หากมีข้อผิดพลาดประการใด ป้าใหญ่ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ ที่รับชมติดตามจนจบคลิปนะคะ ป้าใหญ่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ป้าใหญ่ในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ